สวัสดีครับ นี่ก็คือเขื่อนสิริกิติ์นะครับ หรือที่เรียกกันในชื่อท้องถิ่นว่าเป็นเขื่อนท่าปลานะครับ ก็จัดเป็นเขื่อนดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ในอำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ กั้นแม่น้ำน่านที่ไหลลงมาจากอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่านนะครับ เดิมอยู่ในความดูแลของกรมชลประทานนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ภายหลังได้ติดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงาน และมอบให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบดูแลทั้งหมดนะครับ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เขื่อนนี้ก็เริ่มก่อสร้าง 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2514 นะครับ แล้วเสร็จก็ 4 มีนา 2520 นะครับ เชิญมาเที่ยวกันดูนะครับ สวัสดีครับ